สวัสดีครับพี่อัน
สวัสดีครับพี่เอก
โอเค วันนี้เราทั้งคู่นะครับ จากบริษัท Lexus Auto City จำกัดนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทดลองขับรถ RZ450e ยนตกรรมไฟฟ้า EV Premium 100% ของค่าย Lexus วันนี้นะครับเราจะไปดูว่า นวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยใช้งานอย่างไร ส่วนในวันนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปทานข้าวเที่ยงนะครับ ที่สัตหีบนะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องของการใช้งานว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็กลับมาที่ Lexus รามอินทราแห่งนี้ นะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่า ยนตกรรมของรถคันนี้พาเราเดินทางทั้งไปและกลับเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และมีเรื่องของการใช้พลังงานเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ
ครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปนะครับ เราจะ test drive แบบการใช้งานจริง ระยะทางจริงนะครับ วันนี้ประมาณกี่กิโลนะครับพี่เอก
350 กิโลเมตรครับ
ไปกลับนะครับ 350 กิโลเมตรนะครับ
50 กิโลเมตร
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอเวลาเราชาร์จเจ้าไฟตัวนี้เต็มพลังแล้วเนี่ยเราจะเดินทางได้ถึง 350 กิโลเมตร เพียงพอหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราควรใช้โหมดขับขี่โหมดไหนนะครับ วิธีการใช้แบบเป็นยังไง และเราควรเตรียมความพร้อมในการเติมลมยางเป็นอย่างไร ตามผมมาเลยครับ สำหรับ Lexus RZ 450e ยนตกรรมไฟฟ้า EV Premium 100% จากค่าย Lexus คันนี้ ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า มอเตอร์หน้ากำลัง 150 กิโลวัตต์ 204 แรงม้า มอเตอร์หลัง 80 กิโลวัตต์ 109 แรงม้า จะมีแรงม้ารวม 308 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 5.3 วินาที ความจุแบตเตอรี่ขนาด 71.4 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ 470 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้า 420 กิโลเมตร มาตรฐาน NEDC ขับได้จริงที่ถนนและสภาพอากาศประเทศไทยประมาณ 350-400 กิโลเมตร การชาร์จ AC รองรับหัวชาร์จ AC Type 2 กำลัง 11 กิโลวัตต์อาว ใช้เวลาในการชาร์จ 0-100% ภายใน 6 ชั่วโมง 30 นาที การชาร์จ DC รองรับหัวชาร์จ DC CCS Combo กำลัง 150 กิโลวัตต์อาว ใช้เวลาในการชาร์จ 0-80% ภายใน 30 นาที
Lexus RZ 450e จะมีด้วยกัน 2 รุ่นย่อย รุ่นแรกจะเป็นรุ่น Luxury มาพร้อมกับขนาดแม็ก 18 นิ้ว เบาะหนังเป็นแบบ Synthetic Leather พร้อมกับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ส่วนอีกรุ่นจะเป็นรุ่นพรีเมียม มาพร้อมกับขนาดแม็ก 20 นิ้ว เบาะหนังเป็นแบบ Suede Leather ไฟหน้าเป็นแบบสูงต่ำอัจฉริยะ Adaptive High Beam System หลังคา Panoramic Glass Roof ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut มาพร้อมกับตัวดูดซับแรงกระแทกชนิด FRD2 ที่ช่วยปรับการรองรับการสั่นสะเทือนจากแกนโช้คได้หลายระดับตามสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่นุ่มสบาย ระบบการสะเทือนด้านหลังเป็นแบบปีกนกคู่ ระบบขับเคลื่อนแบบ Direct Flow ระบบสามารถช่วยควบคุมกระจายแรงขับให้สมดุลทั้ง 4 ล้อ เพื่อให้ขับเคลื่อนได้อย่างสมดุล และลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ เพิ่มความสบายในการโดยสาร
ถึงแล้วครับพี่เอก
โอเคอัน
ป้าป้าบีด
โอเคครับ
สัตหีบนะครับ พี่เชื่อไหมเราใช้ไฟมา 40% เองพี่
ไม่เยอะ
จากรามอินทราของเราเนี่ยนะครับมาที่นี่
ประหยัดมากทีเดียว
เหลือไฟอีก
โอ้โห
60% จากรามอินทรามาที่นี่เราวิ่งไปทั้งหมดใช้ระยะทาง 155 กิโล
เอาครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่าเราเหลืออีก 60% เราวิ่งได้อีก 195 กิโลถึงโชว์รูมเราแน่ๆอย่างสบายๆ
ยอดเยี่ยมเลย
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมารีวิวช่วงล่างของตัว RC ตัวนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ Lexus RZ 450e คันนี้เป็นแพลตฟอร์ม EV 100% คันแรกของ Lexus มีความยาว 4,805 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,895 มิลลิเมตร ความสูง 1,635 มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ 2,850 มิลลิเมตร เท่ากับ Lexus RX ของเราเลยนะครับ ระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ขับเคลื่อน 4 ล้อ Direct 4 กำลังสูงสุดรวมทั้งระบบ 308 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 435 นิวตันเมตร แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ขนาด 71.4 กิโลวัตต์อาว อัตราเร่งสูงถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมไว้ที่ 5.3 วินาที ถือว่าให้มาครบทั้งมิติ และพละกำลังที่สูงกว่าคู่แข่งใน segment เดียวกันจากรถค่ายยุโรปเลยนะครับ สำหรับช่วงล่างของยนตกรรมคันนี้จัดว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ สมกับเป็น EV Premium 100% ของค่าย Lexus โดยเฉพาะช่วงล่างของรถยนต์คันนี้นุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ต โดยเฉพาะพวงมาลัยควบคุมได้อย่างแม่นยำคมไปตามโค้ง มีระบบรองรับแรงกระแทกจากพื้นถนน อีกทั้งยังถ่ายทอดความรู้สึกจากพื้นถนนได้แตกต่างจากรถ SUV ทั่วไป รถคันนี้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ สามารถทำความเร็วและเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ ระบบตรวจจับมุมอับสายตา BSM Blind Spot Monitor ระบบความปลอดภัยขณะเปิดประตู SEA Safe Exit Assist ระบบช่วยเบรกขณะถอยจอดจากที่จอด PKSB Parking Support Brake
ตอนนี้เราก็มาถึง Lexus รามอินทราเรียบร้อยแล้วนะครับพี่
ครับผม เป็นไงพี่
ก็เราวิ่งทั้งไปและกลับนะครับ เราวิ่งไปได้ที่ 308 กิโลเมตร วิ่งยังเหลือระยะทางนะครับ ในมาตราวัดได้อีก 45 กิโลเมตร รวมทั้งหมดเนี่ย ระยะทางที่สามารถวิ่งได้ 353 กิโลเมตรนะครับ และยังเหลือระยะทางที่เป็นพลังงานสำรองอีก 30 กิโลเมตรนะครับ
แปลว่าเหลือๆเลยใช่ไหมครับ ไปกลับเนี่ยในระยะทาง
เหลือๆเลยครับ
300 กว่าโลเนี่ย ไปเที่ยวไป พักผ่อนต่างจังหวัดนี้โอเคเลยใช่ไหมครับพี่เอก
สบายเลยครับพี่อัน
ครับเพราะฉะนั้นสมรรถนะของตัว RZ 450e ของเรานี้สุดยอดจริงๆครับสำหรับการ test drive ในวันนี้ต้องขอขอบคุณ Lexus Auto City ทั้งสาขารามอินทราและสาขาสุขุมวิทด้วยนะครับ
ผมวิทย์
และสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ร่วม test drive ไปกับเรา
เดินทางไปกับเรา
หากท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อที่ contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ